เหรียญ2บาทที่ระลึกปีเยาวชนสากลนะครับคุณอาจจะไม่รู้นะครับว่าเหรียญแบบนี้มีรุ่นที่มีราคาแพงนะครับล่าสุดก็คือทะลุไป 41,000 บาทไปแล้วนะครับและต้องขอย้ำด้วยว่านะเหรียญรุ่นนี้นะรุ่นที่เป็นแบบหายากเนี่ย มีปลอมออกมาจนสถาบันเกรดเหรียญต้องออกมาเตือนว่าระวังนะครับนะอย่าไปซื้อมั่วๆเพราะคุณจะเจอของปลอมได้เป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ2บาทปีเยาวชนสากลครับ สำหรับเหรียญ2บาทปีเยาวชนสากลนั้นทำออกมาครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2528 ครับเป็นวาระที่2ที่ทำออกมานะครับนะแล้วก็ช่วงนั้นนะครับนะก็ ทำเหรียญที่ลึก2บาทเนาะ5บาท10บาทที่เป็นสีขาวนิกเกิลอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีเข้ามาก็คือปีนั้นนะครับก็จะมีปีเยาวชนสากลที่ทำออกมาด้วยนะครับแล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับนะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเนื้อนิกเกิลนะนิกเกิลแล้วก็สอดไส้ทองแดงนะจะเป็นเหรียญแบบค่อนข้างที่จะหนาๆหน่อยนะหนาๆหน่อยนะครับทำออกมาเป็นวาระที่2ครับขนาดจะอยู่ราวๆประมาณ22มิลครับประมาณ2เซนกว่าๆนะฮะน้ำหนักจะอยู่ 7.3 กรัมครับ เหรียญรุ่นนี้ จำนวนการผลิตมากถึง5ล้านเหรียญนะครับนะฟังไว้นะเหรียญรุ่นนี้จำนวนการผลิตมากถึง5ล้านเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้ในคู่มือนะคู่มือของนักสะสมเหรียญเนี่ยบอกไว้นะคู่มือล่าสุดบอกว่า ราคาเหรียญละ25บาท แต่คุณรู้ไหมครับว่าคู่มือถึงแม้ว่าจะบอกว่าเหรียญละ25บาทราคาเคยพุ่งไปเหรียญละ100ก็พุ่งไปแล้วครับนะอยู่ที่ความพึงพอใจกันเลยทีเดียวนะครับปัจจุบันเนื่องจากว่าเหรียญนี้ทำถึง5ล้านเหรียญนะครับราคามันก็อาจจะล่วงลงไปบ้างเนื่องจากว่า ทำเยอะแล้วก็มีนักสะสมที่มีเป็นถุงๆเนี่ยปล่อยออกมานะขายกันร้านปาหนันนะครับล่าสุดเนี่ยเหมือนขายอยู่ประมาณเหรียญนึงประมาณ9บาท นะเหรียญนึงประมาณ9บาทเลยประมาณนี้นี่เองครับถ้าเกิดอย่างใครแบบเอายกถุงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีราคาที่เราแบบลดให้ราคาส่งอะไรอย่างงี้นะแล้วแต่ช่วงนะบางช่วงถ้าเกิดของมันมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลดราคาถูกอะไรไปได้นะครับถ้านะของมันมาน้อยไม่ค่อยมีบางทีราคามันจะขึ้นคือของสะสมมันไม่มีอะไรแน่นอนครับคุณต้องคอยติดตามดูราคานะครับไม่แน่นะครับนะปุ๊บปั๊บโอ้ยไม่รู้เรื่องรู้ราวนะเกิดกระแสอะไรไม่รู้แบบราคาพุ่งขึ้นมาเหรียญละ100เหรียญละ200-300ก็เป็นไปได้นะบางคนซื้อนะสมัยก่อนซื้อกัน5บาท5บาทขายเหรียญละ100โอ้ยลองคิดดูสิว่ากำไรเนี่ยเขากำไรกันไปเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยว่าของสะสมไม่มีอะไรแน่นอนนะครับแล้วแบบไหนที่ เล่นสูงถึง 40,000 บาท นะสำหรับเหรียญที่มีราคาเล่นสูงถึง 40,000 บาทนะครับต้องบอกเลยนะว่า 40,000 บาทนี้นะครับราคานั้นนะครับเป็นราคาที่นะเป็นราคาที่ จบการประมูลนะถึง 41,000 บาทนี้ไม่รวมภาษีนะภาษี 4% ก็ประมาณตีไปเลยประมาณ 45,000 นะประมาณ 45,000 46,000 อะไรประมาณนี้นะฮะนี่คือนะราคาจะอยู่ราวๆนี้แหละนะราวๆนี้นะทำไมนะรุ่นนี้ถึงมีราคาสูงนะครับคือผมนะฮะต้องบอกเลยว่าเหรียญ2 บาทปีเยาวชนสากลรุ่นเนี่ย เป็นเหรียญที่มีการตอกตัวทีนะคุณเห็นว่าเฮ้ยตอกตัวทีแบบนี้นะแบบนี้นะก็นะทำออกมาหลอกขายนะสะสมได้ดินะ หลอกไม่ได้ครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นอกจากจะมีการตอกตัวทีแล้วยังเป็นรุ่นที่มีการทดสอบการขัดเงา คุณเห็นไหมฮะว่าปกติเหรียญขัดเงานั้นพื้นหลังนะพื้นหลังนี้จะเงาแวบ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 นะแล้วเห็นภาพนะครับของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยจะเด่นชัดเลยมาแต่เหรียญรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่แบบว่าพยายามที่จะทำในช่วงแรกๆนะช่วงแรกๆที่เรากำลังพยายามที่จะทำเหรียญขัดเงากันแต่ตอนหลังเทคโนโลยีขัดเงาคือทำออกมาสวยแล้วแต่สมัยก่อนนี่คือแบบ ทำนี่คือสู้ชีวิตมากอะ <laughs> สู้ชีวิตมากเนี่ยสภาพก็คืออย่างที่เห็นนะแต่ว่าก็มีการตอกตัวทีไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับนะจบประมูลนะจบประมูลจริงๆครับในงานเอื้อเสรีนะครับนะก็เปิดประมูลเริ่มต้นเนี่ยแค่ ประมาณ 10,000 นะเหรียญละ 10,000 บาทนะครับนะการประมูลครั้งที่64เนี่ยนะก็หมายเลขล็อตอะอยู่3352อะไรช่วงนั้นผมก็นั่งดูอยู่ว่าหุ้ยเหรียญรุ่นนี้จะไปไกลอะไรได้เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าหายากจริงๆนะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะก็เราไม่รู้จะเจออีกเมื่อไหร่อะไรยังไงเนาะพอออกมาประมูลนักสะสมเขาก็อยากได้พออยากได้ก็คือ ก็ไปทั้ง 40,000 แหละนะผมก็อึ้งอยู่เหมือนกันแต่ก็ต้องยอมรับครับนะของแบบนี้อยู่ที่ความชอบจริงๆนะครับสำหรับ ใครที่มีเหรียญหายากที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อเนี่ยคุณก็สามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางนะครับว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันเนี่ย LINE @ปาหนัน888นะครับร้านของเราจะเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ